献给旅行者365日365วันสำหรับนักเดินทาง วันที่ 23 กันยายน วัตถุดิบสร้างชีวิต วินัยในการใช้ชีวิตไม่อาจกล่าวด้วยคำพูด แต่จะต้องฝึกฝนอย่างจริงจัง ยึดถือปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม การปฏิบัติต่อผู้อื่น สิ่งอื่น การทำงาน การพักผ่อน การคิดพิจารณา และการแสดงออกทางอารมณ์ ต่างต้องผ่านการขัดเกลาเสียก่อน พระอาจารย์เซนต้งชั่นเหลียงเจียเคยกล่าวว่า คำพูดไม่อาจกระทำให้ถึงที่สุด การกระทำไม่กล่าวคำให้ถึงที่สุด กล่าวคือการบ่มเพาะวินัยในการใช้ชีวิต หากเรียนรู้ผ่านคำพูด ก็ยากที่จะนำไปปฏิบัติได้อย่างหมดจด แต่หากบ่มเพาะจากแง่มุมของการลงมือปฏิบัติ จักเต็มไปด้วยถ้อยคำอันแสนวิเศษ ไม่สามารถกล่าวเป็นคำพูดที่ชัดเจนได้ จงใส่ใจกับสิ่งที่คุณได้พบเจอ เขานั่นแหละคือวัตถุดิบที่ใช้สร้างชีวิตคุณ เขานั้นเป็นดังเช่นการหลอมแร่ ทองคำบริสุทธิ์สกัดมาจากหินแร่ เขาถูกกำหนดไว้ให้เดินไปสู่อนาคตอันสดใส ท่ามกลางความราบรื่น อุปสรรค ความสำเร็จ และความแพ้พ่ายของตน จงทำเรื่องสุจริตใดๆก็ตามที่เหมาะกับคุณอย่างอิสระและไร้ข้อกังขา อย่าเอาแต่คิดถึงผลประโยชน์ ไม่จำเป็นต้องกังวลว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรกับคุณ ชีวิตเป็นเรื่องของคุณ ไม่ใช่เรื่องของคนอื่น คนเราไม่ควรมีชีวิตอยู่เพียงเพื่อตัวเอง ขณะเดียวกันจะต้องพยายามสร้างประโยชน์แก่ฝูงชนด้วย